สวัสดีครับผม จะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแปรเปลี่ยนเป็น เงิน นะครับ ตรงนี้นะครับ มีสี่ดวงดาวที่โคจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของโลกนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องในศาสตร์ราหูพารวย ขอโปรโมทนะสถาบันตักศิลาของเราวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะครับ ที่จังหวัดอยุธยาวัดบ้านพลาดนะครับ ขอบอกบุญกันนะครับ ท่านใดอยากจะร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้นะครับ มีมีเบอร์โทรศัพท์สอบติดต่อสอบถามมาได้ หรือจะไปเจอเจอกันที่วัดบ้านพาดจังหวัดอยุธยาวันที่ สิบแปด ก็เชิญท่านนะครับ ขอเรียนเชิญท่านนะครับ ขอบอกบุญบอกกันนะครับผมตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ทางสถาบันตักศิลาของเรานะครับ รับเปิดสอนคนพิการฟรีนะครับ ติดต่อสอบถามอยู่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ นะครับ แล้วก็ มาเข้าเรื่องกันในศาสตร์ราหูพารวยนะครับผม วันเสาร์ที่ สิบเก้า นะครับ มีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับ ที่โคจรเข้ามานะครับออยู่ในภพลาภะของโลกและอยู่ในณวันเสาร์ที่ สิบเก้า นี้นะครับ มีสี่ดวงดาวเช่นเคยนะครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวราหูก็คือเลขแปดนะครับ ดาวแห่ง infinity ครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งนะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพุธคือเลขสี่ครับ จับสี่ดวงดาวดวงนี้นะครับ อ่านะครับ จับสี่ดวงดาวอย่างนี้ ดวงดาวสี่ดวงดาวนี้ใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับ ย้ำย้ำใช้ได้ตลอดทั้งวันนะครับ จับสองตัวสลับไปมาอย่างนี้ก็ได้หรือสามตัวนะครับ หรือเล่นตัวเดียวก็ได้ ลองพิสูจน์กับผมดูได้นะครับ ในศาสตร์ราหูพารวยครับ ผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางแบบนี้ แล้วก็มีการจับตัวเลขจับเป็นคู่คู่จับเป็นสองแล้วสามตัวก็ได้หรือสองตัวก็ด้วย และก็มีหลากหลายอาจารย์ หลากหลายแอดมินในการวางตัวเลขนะครับ นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีการวางตัวเลขทุกวันนะย้ำนะครับ มีสองช่องทางเช่นเคยครับ ช่องทางแรกเข้ามาใต้คลิปนี้ จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางไว้ใต้คลิปนี้ อีกช่องทางหนึ่งไลน์ส่วนตัว ศูนย์ หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง ทักมาบอกบอกว่ามาจาก ดูคลิปศาสตร์ราหูพารวยนะครับผม แล้วผมจะเชิญเข้าลิงก์ไลน์กลุ่มของผมนะครับผมมาพิสูจน์กับผมได้ว่าผมโม้จริงพูดจริงไหมว่าจับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงหรือเปล่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแทงมาไปเล่นอะไรมากมายมหาศาลขอให้แค่ได้ค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อก็ถือว่าโอเคแล้วครับในในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้อย่าไปทุ่มสุดตัวนะครับ เล่นอะไรเสี่ยงเสี่ยงโชคยังไงให้มันเล่นให้มีแบบมีสตินะครับผมขอเรียนเชิญนะครับผม วันนี้ท่านใดที่ติดตามชมในคลิปนี้ก็ช่วยนะกดถูกใจช่วยกดแชร์และช่วยกดติดตามเพื่อให้ฝันกำลังใจต่อสถาบันตักศิลาของเราและคณะอาจารย์และแอดมินและเจ้าหน้าที่ในสถาบันด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม